สวัสดีอาจารย์นะครับผมวันนี้ผมจะมาทำการทดลองไฟฟ้าสถิตนะครับผม โดยเราจะเอาลูกโป่งนะครับ มาเป่าแล้วก็เอามาถูกับผมนะครับ แล้วก็ตัดกระดาษก่อน ให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ แล้วก็เอาลูกโป่งที่เป่าแล้วก็ถูกับผมมาแล้ว มาเข้าใกล้กระดาษนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นอย่างไรครับผมโดยอุปกรณ์ของเรานะครับผมก็จะมีดังนี้เลยนะครับหนึ่งกรรไกรนะครับผม สองลูกโป่งแล้วก็สามกระดาษสี่ผมของผมนะครับอ๋อลืมไปที่ใส่กระดาษนะครับผมขั้นตอนแรกเราก็มาตัดกระดาษใส่ในนี้กันก่อนเลยครับ ครับผมพอเราตัดอ่าตัดกระดาษหรือว่าฉีกเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับผมดูเลย นี่แล้วเราก็เอาแต่เดี๋ยวเราก็จะเอาลูกโป่งมาเป่านะครับผม นี่นะครับผมคือลูกโป่งของเราเราจะเป่าเลยนะครับผม แล้วก็ตามด้วยเอายางมามัดเลยนะครับ ครับต่อไปนะครับผมเราจะเอากระดาษที่เตรียมไว้นะครับผมเทลงลงบนพื้นนะครับ แล้วก็เอาลูกโป่งที่เตรียมไว้เอามาถูกับผมนะครับ แล้วมาดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น นี่เห็นไหมครับ มันมันจะมีกระดาษมาติดแบบนี้เห็นไหม ไปแล้วไปแล้วครับผมสรุปผลการทดลองนะครับผมเมื่อเราเอาลูกโป่งมาถูกับผมนะครับผมมันจะเกิดไฟฟ้าสถิตทำให้กระดาษหรือว่าสิ่งอะไรที่มัน บางๆเบาๆนะครับมันมาติดกับลูกโป่งนะครับผมสำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ